อากาศก็ร้อนนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของคนที่ป่วยนะครับเป็นฮีทสโตรกลมแดดเนี่ยนะครับจนกระทั่งถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยมีที่จังหวัดสุโขทัยเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นอายุก็เจ็ดสิบปีแล้ว มาเจออากาศบ้านเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะล่าสุดนั้น ระหว่างที่กำลังปั่นจักรยานเที่ยวอยู่เป็นลมแดดล้มฟุบแน่นิ่งอยู่บนฟุตบาทนะครับไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับนี่นะครับ รายนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีคนมาช่วยไว้ได้ทันนะครับยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิต เดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่เกิดเหตุหน่อย
ไหวไหมครับ ไหวไหม ไหวไหมครับ ไหวไหม
ล้มตั้งนานแล้วน่ะ
ฮะ
ล้มตั้งนานเลยน่ะแผลดูเอง
โอ้ทำไมแผลเยอะจัง
เรียกหนึ่งหกหกเก้าเลย ไม่แสดงว่านานมากเลยอะ
แถวบริเวณปากซอยถนนสังคโลกชุมชนบ้านใหม่ตะพังทองนะครับ โดยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าหลังจากเสร็จสงกรานต์มาเจอเหตุการณ์เนี่ยนะครับชายชราชาวญี่ปุ่น มีอาการเหนื่อยหอบหายใจติดขัดนะครับชีพจรเต้นอ่อน แล้วก็มี ที่ขาเนี่ยมีแผลใหญ่เป็นรอยไหม้จนผิวหนังถลอก เอ่อสังเกตดูนาฬิกาข้อมือที่เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชพบว่าหัวใจเต้นช้าเหลือห้าสิบหกครั้งต่อนาทีต่อมาหัวใจมาจังหวะเร็วเป็นหนึ่งร้อยเก้าครั้งต่อนาทีสลับกันจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับ ระหว่างรอการช่วยเหลืออยู่ก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีการนำน้ำหวานเนี่ยมาให้ดื่ม นำน้ำเนี่ยมาราดที่ขาแล้วก็พื้นปูนเพื่อระบายความร้อนจนกระทั่งอาการเริ่มดีขึ้นนี่นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็นำส่งโรงพยาบาลสุโขทัยไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลคืนหนึ่งล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว นี่อันนี้คือที่จังหวัดสุโขทัยนักท่องเที่ยวเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ